สวัสดีครับผมท่านผู้ติดตามครับผมสร้างมั่งนะวันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูของสร้างมั่งเองนะ ตามที่สัญญากันไว้ว่าจะ มาบอกมากล่าวกันเอาแบบคร่าวๆนะเกี่ยวกับการเลี้ยงหมู <laughs> เผื่อมีท่านผู้ติดตามนะครับสนอกสนใจอ่ะการเลี้ยงหมูเราก็เริ่มเริ่มต้นด้วย เอาที่แม่พันธุ์แล้วกันง่ายๆราคาแม่พันธุ์นะครับณตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทนะครับหรืออาจจะ สองหมื่น ต้นๆเลยทีเดียวนะ <laughs> ราคาเขาก็ไม่ใช่น้อยนะขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ขึ้นอยู่กับอะไรต่างๆมากมายนะ ราคาเขาอยู่ประมาณนี้แล้วทีนี้มีแม่พันธุ์แล้วก็ต้องมี การผสมพันธุ์แน่นอนครับเราจะเลี้ยงหมูเราก็ต้องผสมพันธุ์เนาะในเมื่อเรามีแม่พันธุ์ ก็น้ำเชื้อเขาเริ่มต้นอยู่ที่สี่ร้อยบาทต่อหนึ่งชุดนะ ก็ราคานี้เริ่มต้นนะอยู่ที่สายพันธุ์อยู่ที่น้ำเชื้อด้วยแหละว่าเราจะเลือกเอาสายพันธุ์อะไรให้มาผสมพันธุ์กับหมูเรานะครับเพื่อที่จะให้มันเหมาะสม ในเรื่องของสายพันธุ์ต่างๆ ทีนี้มาถึง หยูกยาหยูกยาเนี่ยก็จะมีมียานะครับเราต้องใช้ยายาเป็นยาวัคซีนเป็นยาป้องกันโรคต่างๆอันนี้จะไม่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 เอ่ยถึงนะแต่ก็มีราคาสูงพอสมควรเนาะ แต่ทีนี้ มาถึงลูกหมูอ่ะราคาลูกหมูนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับราคาเนื้อหมูในท้องตลาดนั่นเองถ้าราคาเนื้อหมูในท้องตลาดมันสูง แน่นอนครับลูกหมูก็ราคาสูงเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับผมก็มันจะเริ่มต้นอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น ไอ้ไม่ใช่ หนึ่งหมื่น หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับต่อหมูหนึ่งตัวอ่าเลื่อยไปเลยตึ๊ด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 ไปถึงบางครั้งนะครับขึ้นไปสูงถึง หนึ่งพันแปดร้อย หรือ สองพัน บาทต่อตัวเลยทีเดียวแล้วแต่ สถานการณ์นะนี่คือราคาลูกหมู ทีนี้มันจะมาพลิกสุดๆเลยในเมื่อหมูนี่แหละ เราก็ต้องพูดถึงหัวอาหารหมูแน่นอน เอาแค่หัวอาหารหมูก็จุกแล้วครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราขยับขยายอันนี้หมูแม่พันธุ์นะครับน้องแนนเป็นพรีเซนเตอร์อ๋อเดี๋ยวเราไปถ่ายเอา อ่าหมูหมูขุนหมูขุน ไปยางมานำกันนะตอนนี้ ไปถ่ายตรงไหนดีเนาะให้มันร่มๆ ตอนนี้แดดร้อน อึ๊บแมงวันเยอะนะ ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยแมงวันจะเยอะกว่านี้อีกอันนี้แค่หน้าหนาวเฉยๆ <laughs> เข้ามาในคอกเขาละ เออ อ่ะมานั่งตรงนี้แล้วกัน มานั่งนั่งแงะอยู่แถวๆนี้แหละอ่ะ หมูสิบสามตัวเขาเยอะนะก็เลยทุบกำแพงออกนะครับผมจากสองคอกกลายเป็นคอกเดียว เฮ้ยยังไม่ใช่เวลาเล่นพวกมึงนี่ ผมมันชอบมาเล่นกับหมูน้อยนะครับ เอาละทีนี้เรามาพูดถึงหมูขุนกันเลย พอหมูเขาคลอดออกมาเนี่ยเขาพร้อมที่จะกินหัวอาหารแล้วใช่ไหมเราก็ต้องฝึกเขา ฝึกเขาด้วยการกินอาหารเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งเนี่ยอย่างเจ้าคอกนี้มีทั้งหมดสิบสามตัวนะครับเขาจะกินหัวอาหารเบอร์หนึ่ง หกกระสอบพูดง่ายๆคือหกถุงเป็นอย่างน้อยนะครับหกถุงเราก็ต้องอัดเข้าไปราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมต่อถุงนะเจ้าตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีราคาพอสมควรพอกินเบอร์หนึ่งเสร็จปุ๊บ เราจะไม่กินเบอร์สองนะครับสูตรของผม <laughs> สูตรของผมเราจะกินเบอร์ เบอร์สามนะครับเบอร์สามเนี่ยเจ้าสิบสามตัวนี่แน่นอนครับเขากินทั้งหมด สิบสามกระสอบนะครับสิบสามกระสอบกระสอบละเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ที่แน่ๆเลยผมจ่ายเงินค่าหัวอาหารทั้งหมดสิบสามกระสอบไปอยู่ที่ เจ็ดพัน เอ่อ เจ็ดพันหกร้อย กว่าบาทนะครับผมนี่ก็จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับหัวอาหารพวกสิบสามตัวก็ไล่ตัวเลขกันตามมาเลยนะตอนนี้เราจะให้หัวพอสิบสาม ไอ้พอสิบสามถุงนี่หมดนะเบอร์เบอร์สาม พอเบอร์สองเราไม่กินเราจะให้เขากินเบอร์สี่ทีนี้เบอร์สี่ งานเข้าเลยทีนี้ ราคาเขาก็จะลดลงตามเบอร์นะครับพอเบอร์มากขึ้นเนี่ยราคาก็จะถูกลงแต่ปริมาณเขากินเพิ่มขึ้นตอนนี้หมูของผมกินอยู่เบอร์สี่อยู่นะเบอร์สี่เขาต้องกินทั้งหมด ก็เอาสิบสามคูณสองนะครับผม มันก็ตกประมาณยี่สิบหกถุงนะยี่สิบหกถุงเป็นเงินทั้งหมด หมื่นสี่พัน กว่ากว่านะครับผม บอแมนถือเด้อเนี่ย อันนี้ยังไม่ทันได้ถึงรอขายเลยนะครับเนี่ยอันนี้แค่หัวอาหารตามเบอร์นะพอหมด หมดเบอร์ไอ้ยี่สิบหกถุงแล้วใช่ไหมเราก็ให้เขากินหัวอาหารประเภทแบบว่าเรียกว่ารอขาย มันจะพีคสุดๆเลยครับผมตอนรอขายนี่แหละ ไอ้สิบสามตัวนี้เขาจะกินรอขายนะครับวันละ หนึ่งถุงปุ๋ยนิดๆหนึ่งถุงหัวอาหารหมูอ่ะหนึ่งถุงอ่ะเขาจะกินประมาณหนึ่ง หนึ่งถุงอ่ะวันหนึ่งเขากินไม่พอเขาก็จะกินหนึ่งถุงกับอีกนิดๆประมาณนั้น จนกว่าเขาจะครบอายุสี่เดือน ของผมเนี่ยข้อของผมผมลากให้ถึงสี่เดือนเลยนะหมดทุกตัวเพราะว่าถ้าลากไปถึงสี่เดือนเนี่ยเนื้อเขาจะได้น้ำหนักเขาจะได้นะครับผม การสร้างเนื้อสร้างโครงสร้างตัวของเขาโครงสร้างเนื้อเขาจะได้นะครับได้น้ำหนักได้คุณภาพ ผมจะเลี้ยงไปจนถึงสี่ สี่เดือนนะครับผมพอเขาสี่เดือนนี่ก็ <laughs> บอแมนหน่อยๆเด้ออันนี้เฉพาะเบอร์ที่ผมไล่มาเบอร์รอขายได้กินจนกว่าจะครบสี่เดือนนี่หมด พูดง่ายๆสิบสามตัวเนี่ย สิบสามตัวเนี่ย เขาจะกิน ตัวละกระสอบนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ตัวละกระสอบตัวละกระสอบนั่นเบอร์เบอร์อะไรเนี่ย เขาจะกินตัวหนึ่งประมาณสามกระสอบนะครับผมจนกว่าจะครบสี่เดือน มันบ่แม่นง่ายๆนะครับไม่หมูระหว่างการเลี้ยงเขาจะมีอะไรบ้างโรคที่เขาเป็นประจำเลยเป็นไข้แหละเนี่ย ก็ต้องฉีดยาแก้ไข้โรคท้องเสียบางโรคท้องร่วงเขาก็เป็นประจำ ถ้าเขาเป็นโรคเนี่ยเขาจะมีผลต่อการเจริญเติบโตของเขาจะโตช้าแคะแกนต่างๆเราก็ต้อง ระวังก็ต้องดูแลเขา แล้วมันจะมีอะไรอีกอ่าการถ่ายพยาธินะครับผมหมูเนี่ยสำคัญมากการถ่ายพยาธินะครับการให้ยาถ่ายพยาธิเพราะว่าถ้าหมู เราเอาไปลงเอาไปจำหน่ายแล้วเนี่ย เครื่องในเขา มีพยาธิ จะไม่สามารถจำหน่ายได้นะครับนั่นก็หมายความว่าเขียงหมูนั้นขาดทุนก็คือพ่อค้าที่เขามาซื้อหมูกับเราเนี่ยเขาขาดทุนเพราะว่าเครื่องในขายไม่ได้มันต้องทิ้งถ้าเราเอาเครื่องในหมูที่เป็นโรคพยาธิไปขาย บนเขียงใช่ไหมแล้วเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเขามาตรวจมาเจอ ผิดกฎหมายแน่นอนโดนจับโดนปรับอีลุงตุงนางกันมากมาย <laughs> เอ้ยซุ่มสูนี่มาแทะอีหยังนี่ขาเฮานี่เฮ้ย อ่ะแค่นี้ละกันเนาะการเลี้ยงหมูนะครับไม่หมูนะจ๊ะนะจ๊ะ สวัสดีครับ